สวัสดีครับ ช่องมือใหม่หัดปลูกสิพามาหาข้อมูลจากพัดลมอีกคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นเอาพัดลมมาซ่อม ครับ เพราะว่าพัดลมตัวนี้ เอามือหมุนซอย มันจั่งค่อยไปให้ จั่งค่อยหมุน เสียบปลั๊กแล้วนี่ครับ เอามากดสวิตช์ปั๊บ มันบ่หมุน เอามือหมุนซอยจั่งซี้ มันจั่งค่อยหมุนให้ครับ ปัญหามันอยู่บ่อนใดวะติครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวก็หมุนช้า บ่เย็นญ้อน ครับ ขั้นแรกถอดไฟก่อน นี่ครับ พัดลมรุ่นนี้มันสิ มาฝังคอนเดนเซอร์ไว้อยู่ข้างล่างนี่ นี่ครับ ซี่ประจุสี่ร้อยโวลต์ตัวนี้ครับ ให้เราเปลี่ยนออกเลยครับนี่ บ่ยากครับซ่อมพัดลมซ่อมใช้เองบ่ต้องไปจ้างเพิ่นครับ นี่ครับ เปลี่ยนออกเลยครับ นี่ครับ เอาออกหัวบัดกรี ออกเลยนี่ครับ โอ้ยหัวบัดกรีก็เอามีดหนีบออกก็ได้ครับ นี่ครับ เอาออกมาแล้วครับ บัดนี้หาตัวใหม่มาใส่ นี่ครับตัวใหม่ สี่ร้อยโวลต์ครับ ตัวใหม่เปลี่ยนเข้าไป ไว้ผู้ถือกล่องให้ครับ นี่ครับ เป็นอันว่าผมทำหน้าที่เปลี่ยนแล้วครับต่อสายแล้วเรียบร้อยแล้วครับ บาดนี้ ผมก็สิมาลองไฟเบิ่ง ลองเปิดเบิ่งมันเป็นจั่งใด เสียบปลั๊ก มันนี่ลองเบิ่งครับบัด มันจะเป็นแบบปั๊บนั่นครับ เป็นอันว่าใช้ได้ครับ บ่ได้เอามือหมุนซอย นี่คือง่ายๆบ่ได้ซ่อมยาก ซ่อมเองก็ได้ครับ บ่ต้องไปจ้างเพิ่น ซ่อมเองใช้เอง เท่านี้แหละครับ ปัญหาของพัดลม ที่หมุน ช้าหมุนเฉื่อยแล้วมือหมุนซอย ให้เราเปลี่ยนตัวนี้ เมื่อได้ยินแต่เสียงไฟเข้า ดังฮึมๆเราก็เปลี่ยนตัวนี้แหละครับ ครับส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ